นะครับแล้วตอนนี้เราก็กำลังกินอาหารว่างกันครับก่อนที่จะออกไปทำการแข่งขันกับทีมกระบี่นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า พี่น้องของเราเนี่ยทำอะไรกันอยู่ มาตามมาคุยกับเขากันเลยดีกว่า นี่ครับคนแรกครับสวัสดีครับผม บางดุนครับนี่บางดุนครับ บางดุนครับมาที่ภาคใต้นี่นะ เออมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
บายแดดร้อน
แดดร้อนนะ
ครับ
เมื่อวานที่ไปซ้อมเนี่ยที่สนามก็มีแฟนบอลตามไปดูเยอะมากครับมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ก็อ่าตื้นตันใจครับเขาร้องเพลงให้เราด้วยมาร้องเพลงบุรีรัมย์ด้วยแล้วก็รู้สึกดีครับแฟนบอลที่นี่ค่อนข้างที่จะอ่าชื่นชอบฟุตบอลครับ
คือเอาง่ายๆว่าเมื่อวานนี้นะครับบรรยากาศคือที่สนามเนี่ยมีแฟนบอลกระบี่เนี่ยร้องเพลงเรามีเรานะครับซึ่งผมคิดว่าบางดุลยังร้องไม่ได้แน่เลย
ครับครับครับก็พยายามอยู่ครับ <laughs> ใกล้แล้วครับ
ใกล้แล้วใช่ไหมใกล้แล้วนะบางนะ
ครับผม
กับผมนี่ก็ผ่านไปกับกับบางดุลกับขอบคุณกับผมกับผม
ครับ
ฮะ รีบอยู่ อ่านี่รีบอยู่นะครับนะครับก็เดี๋ยวผ่านไปสำหรับพี่โน้ตนะครับพอดีลงมาช้านิดนึงรีบอยู่ครับเดี๋ยวไปคนต่อไปดีกว่าตามมาครับต้องต้องให้กัปตันเพราะว่าต้องพูดขอบคุณแฟนบอลด้วยอ่า
คุณคุณคุณข้ามผมได้ยังไง
อ่า
คุณคุณข้ามผมได้ยังไง
อ่า
คุณไม่ให้ไม่ไม่ให้เกียรติผมอ่ะ
ตัวแทน
ผมไม่คุยแล้วผมไม่คุยแล้ว
ตัวแทนจักรพันธ์ เอาอย่างนี้
งอน
เอาเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เมื่อวานนี้
งอน ไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาอะไรทั้งนั้น
พูดถึงเรื่องเมื่อวานก่อนมีแฟนบอลชาวกระบี่เนี่ย ไปดูเราซ้อมเนี่ยเป็นร้อยหลายร้อยคนเลยนะแล้วร้องเรามีเราเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างที่แบบเฮ้ยแฟนบอลกระบี่ร้องเพลงแบบ
ตอนตอนแรกก็ตกใจไงว่าว่าเอ้ย ตกลงแฟนบอลบุรีรัมย์อยู่ที่นี่หรือเปล่าเอ้ย
อ่าฮะ
ใช่พอหันไปที่อัศจรรย์เห็นกองเชียร์กระบี่เขาร้องมีเรามีเราก็ดีใจครับ ก็ เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งครับผมไม่คิดว่า
ร้องเพราะกว่าเราร้องอีก
ก็ร้องเพราะกว่าพี่ร้องแน่นอนอะแต่ไม่รู้ว่าเพราะร้องเพราะกว่าคนอื่นหรือเปล่าแต่ว่าแต่ว่าเพลงนี้มันร้องยังไงมันก็เพราะครับ
เออเออ นี่เป็นไงซาบซึ้งครับ
ก็ต้องขอบคุณนะครับที่สำหรับการต้อนรับที่ดี ของชาวกระบี่ยังไงเราก็ ฝากติดตามพวกเราด้วย
ยังไง ฝาก
ฝากอีกแล้วเหรอ
เอ่อบอกอ่าอันนี้สุดท้ายไงให้ฝากบอกเอ่อแฟนบอลชาวกระบี่ว่าแบบ
อ๋อ
เออฝากขอบคุณดีกว่าที่ให้การต้อนรับตั้งแต่
ขอบคุณไปแล้ว
ตั้งแต่เอาตั้งแต่เรามาถึง
อืม
เหยียบแผ่นดินกระบี่เลยตั้งแต่ไปเกาะพีพีเจออะไรประทับใจอะไรบ้าง
อ่า อ่า อืมอืมอืม ก็ <coughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฮะ
ก็ก็ขอบคุณครับไง
แค่นี้เหรอ
เอาเราขอบคุณด้วยความจริงใจเขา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 รับรู้อยู่แล้วแต่จริงๆแล้ว
โอเคสั้นๆแต่ได้ใจความ
แต่จริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณชาวกระบี่นะ
อือฮึ
ที่เขาเหมือนกับว่าเขามาต้อนรับเราแล้วให้เกียรติเราอะไรเงี้ยต้อนรับอย่างอย่างดีเลย
อือฮึ อือฮึ
อย่างดีมากๆด้วยพาเราไปพีพีพาไปดูทะเลน้ำใสๆ
ครับ ไอ้นี่ทะเลแหกทะเลแหก
เห็นปลาเห็นปลา ทะเลแหวก
อ๋อ อะไรแหกๆนี่ชอบจังเลย
ทะเลแหก คุณเอาคุณเอาตัวเองไปที่ตั้งหรือเปล่า
นั่นแน่
ผมไม่ชอบทะเลแหกแต่ผมชอบทะเลแหวก
แน่
สวยสวยแต่ผมจริงๆแล้วผมมานี้ครั้งนี้ก็ครั้งที่สี่แล้วก็ยังก็ยังมีความสุขอยู่ก็ยังสวยเหมือนเดิมนะสำหรับ
อ่าฮะ คือปกติมาในฐานะนักท่องเที่ยวเองแต่ครั้งนี้มาในฐานะนักฟุตบอล
กระบี่ นักนักท่องเที่ยวแต่ครั้งนี้ ใช่เขาก็ยังต้อนรับดีเหมือนเดิม
นะ ครับผมโอเคขอบคุณมากครับพี่กบ
อยากอยากอยากแนะนำครับเพราะว่าทะเลสวย
ครับผม ครับผมขอบคุณครับผมครับ ไปดูชิติพัฒน์ไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว แป๊บนึงมันมันรออยู่เดี๋ยวนั่งรอมันนั่งรอมันรอโกก่อน อันน้องไฮเซโย
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อย
อร่อยอร่อย
มะพร้าวอร่อย
อืม
มะพร้าว
มะพร้าว
อร่อยมาก
อร่อยอร่อย
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อืม
อร่อยมาก
อือฮึ
อืม
อืมอ่า
อืม
<laughs> เฮ้ย what do you feel in uh พี พี Island and กระบี่
สวยสวย สวยสวย
สวย beach good beach
สวยสวย
ฝรั่งสวยไหม ฝรั่งสวย สวยไหมบิกินี่บิกิ
อ๋อ
นี่
yes yes yes
good
yeah yeah good very good
<laughs> เออ man นะ man good นะ
No good no good no good
no good เหรอ โอเค โอเค and food good นะ
yes yes
coconut
อร่อยอร่อย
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 one time one time <laughs> โอเค โอเค 감사합니다 감사합니다
ครับ
นี่เลยชิติพัฒน์ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวไม่ทันคุยก่อนไม่ไม่เป็นไรต้องทันมึงต้องทัน
เดี๋ยวไม่ทัน
เป็นไงบ้างมาที่นี่มึงอย่าเพิ่งกินเร็วๆเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างมากระบี่เรื่องนี้
กับข้าวอร่อยครับ ก็
ครั้งที่เท่าไหร่แล้วที่ที่มาที่นี่
ครั้งแรกเลย
เฮ้ยถามจริง
ครั้งแรกรู้ตื่นเต้นนะเพราะว่าบรรยากาศสวยแล้วก็ สวย
อะไรสวย
บรรยากาศสวย
ขาวไหมที่กระบี่นี่ขาวไหมไอ้ที่พีพีต้องถามที่พีพีขาวไหม
ขาว ขาวมากทรายขาวสะอาดเนียนกริบ
มึงแน่ใจว่าพูดถึงทรายมึงแน่ใจว่าพูดถึงทราย
ใช่ซ้าย
ไม่ใช่
เนียนกริบเลย
ฝากบอกขอบคุณชาวกระบี่แล้วแฟนบอลชาวกระบี่ที่แบบโหเมื่อวานนี้ไปซ้อมบอลมาร้องเรามีเราให้เรามาดูเราเป็นร้อยงานเลี้ยงก็มาร่วมต้อนรับมาถ่ายรูปอะไรกับเราฝากขอบคุณชาวกระบี่หน่อย
ก็ฝากขอบคุณนะครับชาวกระบี่ที่มาต้อนรับพวกเราอย่างดีครับ แล้วก็เป็นกันเองเหมือนพี่น้องกันนะครับ ก็รู้สึกดีครับ แล้วก็วันนี้ก็เจอกันที่สนามครับ
อือฮึ
ขอบคุณครับ
โอเคครับผม ไปคนต่อไปเฮ้ยเพื่อนอย่าอย่าอย่า ดูมาดูเล่าแล้วลอง เพิ่งลงมา
เขานัดกี่โมง
นะครับ
เขานัดกี่โมง
สามโมงครึ่ง
เขานัดกี่โมง
เขาเขาบอกว่าเขาบอกว่าสามโมงครึ่งออก
เขานัดว่าอะไร
เออ
ไอ้นี่ไอ้ไอ้ไอ้นี่สามโมงครึ่งกินข้าว
แล้วนั้นมึงทำอะไรอยู่ ไอ้นี่รีบกินไอ้นี่รีบกินใหญ่เลยไอ้นี่รีบกิน
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มนี่ตามมาตามมาตามมา
ตามไปดูตามไปดู ตามไปหาคนผิดเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ตอนเนี้ย กี่โมงแล้ว
พี่เห็นกี่โมง พี่เห็นกี่โมง
โอ้ยเย็นเก้คำนี้ด้วยอันนี้นี่เหลืออีกคนนึงคุณตุ้ยสำหรับคนไทยเรายังอนาวินทอล์คเรายังไม่ได้รับเกียรติสัมภาษณ์จากคุณเลยตอนนี้สัมภาษณ์หมดแล้วเฟิร์สนี่สัมภาษณ์ที่สนามบินแล้วอะไรแล้ว
ตอนไหน
เป็นไงมาที่กระบี่ตั้งแต่ลงเครื่องดีกว่า มีการต้อนรับที่สนามบินมีพวงมาลัยคล้องยันไปเกาะพีพียันมาเมื่อคืนมีงานเลี้ยงแล้วก็ที่เราไปซ้อมบอลเนี่ยมีแฟนบอลมาเยอะขนาดนั้นอะมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดี
วางท้องก่อน
ครั้งแรกที่มากระบี่ก็
อือฮึ
อืม ทุกอย่าง ไม่คิดก็ได้ยินเขาพูดมาว่าเรื่องของอ่าสภาพแวดล้อมแล้วก็ธรรมชาติน้ำไอ้ทะลงทะเลอย่างเงี้ย แล้วก็เกาะพีพีด้วย ก็เหมือนแบบได้ยินคนพูดเยอะ แต่ไม่เคยมาทีก็มีโอกาสได้มาวันนี้ก็รู้สึกว่า มัน มันสวยกว่าที่เขาพูดกันนะ แล้วผมคิดว่าเป็นเมืองที่น่าอยู่ เมืองหนึ่งขอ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 งประเทศไทยเลยเพราะว่าเพราะว่า
มาอยู่ไหมมาอยู่ไหม
นะ
อยู่นะ
ไม่มา ก็ครับก็สวยครับสวยทะเลสวยแล้วก็ขาวมาก
อือฮะ ค่ะทะเลหาดทราย
หาดทรายขาวมากครับ
เหรอ
แน่แน่ใจให้พูดจริง
ตอนที่ลงทะเลแหวกเป็นไง
โอ้โห โอ้โห
อะไรออก
ขาว เยอะมากอ่ะ อืมหิน
ปลา
นั่นแน่ อ่ะเขามีคอนเซปต์อยู่ครับคู่นี้เดี๋ยวเดี๋ยวฟังเฟิร์สว่าคอนเซปต์ของเขาคือคอนเซปต์อะไรอ่ะคู่นี้คอนเซปต์อะไร
หน้าโหดแต่อยู่ในโหมดคิตตี้ครับผมหน้าโหดแต่อยู่ในโหมดคิตตี้ครับผม
อ้าว
โคตรไกลเลย
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
งานไทยเพลงไม่เคยฟัง
ได้ หนึ่งสองสาม พร้อมครับพร้อมพร้อมครับพร้อม นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเดินทางไปสนามแข่งขันแล้วครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่บนรถแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังเหลืออีกสี่คนครับที่ยังไม่ได้สัมภาษณ์ในอนาวินทอล์คนะครับ ซึ่งเป็นสี่คนที่มีปัญหาแน่นอนครับ เพราะว่าต่างชาติทั้งนั้นเลย ไม่รู้ว่าจะคุยรู้เรื่องไหมตามกันมาดีกว่า สวัสดีครับ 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 นี่ครับหล่อไหมครับ ดูหล่อแค่ไหน Handsome handsome man เออเออ
Thank you.
เอ่อ what do you feel go to P P Island or in Krabi?
It was good experience.
Mm-hmm.
My second time there. First time I was there with Diogo.
Oh, second time now?
Yes.
Oh, okay.
First time I was there with Diogo.
Mm-hmm.
So it was good to be with the whole group.
Mm-hmm.
Kaya was his first time, so everybody was happy. It was a good exercise with the whole team.
Mm-hmm. ありがとうございます Uh, translate for him. What do you feel in uh, P P Island?
O que que tu achou da, da Ilha Pipi?
É o lugar mais bonito que eu já fui.
Good beach.
One of the most
Mm-hmm.
uh, the most beautiful place I've been, I say.
Mm. Good beach, huh?
Yeah,
And good girl.
Tinha mulher fera? Fala que não, pô. Fala que tá casado.
tá louco. Sou casado, pô.
Bikini, good. Oh, in Brazilian.
You say I'm married.
Uh,
You say I'm married.
oh, married already?
Yes.
Okay. And you?
I'm still single. I'm looking for one. For one wife. Thai wife.
<laughs> Okay, thank you, thank you.
You find me one.
Okay, huh?
Find me a wife. Thank you.
Okay, thank you, thank you. โอ้ย
Love you.
อิจฉาละสิ โอเค มาที่ไอ้นี่ครับโก้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สบายดีไหม
สบายดี
สบายดีนะ What do you feel in the P P Island?
Oh, thank you, thank you, Buddha. Very good.
First time or second time you go to Krabi?
Second time, second time.
Second time. First time you go to with
No, no, third time.
Third time. Oh.
First time come to my family.
Mm-hmm. And second time
Uh, after with
Moritz.
with Moritz,
Uh, third time in team.
now with the team.
Mm-hmm. Good กระบี่
Good, very good.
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 Okay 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 thank you. ไป เอานะครับ คนสุดท้ายแล้วแต่เขาเรียกไอ้จอมป่วนครับ เดี๋ยวดูกันว่า มันป่วนแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกัน Hello my friend.
Hello, how are you?
How are you?
Fine.
เดี๋ยวอุ้ยอะไร
Okay, my friend, my friend.
ทุกคนรู้ไหมครับว่าตูดใคร Who asked ผอดิน
Whoa. Lincoln D.
What do you feel in uh, P P Island and Krabi?
Oh, beautiful, my friend.
Amazing นะ
Uh, big experience for me. It's the first time I come here, and uh, thank you so much to to Krabi and uh,
อือฮึ อือฮึ
uh, Buriram for this this experience because for me it's amazing.
อือฮึ You see, yesterday we training, we have fan fan supporter look the uh what you training maybe two or three hundred
Training, yeah, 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 yeah.
um
No,
and song เรามีเรา
yeah, yeah. I feel so happy because they come to to watch us and uh, yesterday in the dinner, uh, too much people come.
อือฮึ อืม Say thank you for uh Krabi people.
Uh, Thank you for all fans, Krabi. Thank you for uh, all fans, P P Island. Thank you for <laughs> all fans, Thailand, because uh, you are amazing and we love you.
อือฮึ อือฮึ
Okay? Bye bye.
ตูเนสคน
Tunes Kondi.
ตูเนสคนดี M
M Kondi.
<laughs> Thank you, thank you,
M Din Kondi.
thank you, thank you, thank you. โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็จบไปนะครับสำหรับทริปเอ่อกระบี่นะครับ ก็อนาวินทอล์คก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ หลังจากนี้ไปก็ขอทำสมาธิเพื่อจะมีเอ่อสมาธิในการแข่งขันในวันนี้นะครับ แล้วก็ติดตามดูผลของเราตามหน้าเพจได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
เอานี่อนาวินทองมึงนี่จบแล้วเหรอ
อ้าวจบแล้วดิ
จบแล้ว ทำไมกูไม่ได้พูดอะไรเลยวะ
เอาเออว่ะ
ไอ้เหี้ยขาดกูได้ไงเนี่ย
เมื่อกี้บอกมึงหิวครับมึงรีบอ่าโอเค มีเวลาอีกนิดอ่าเสริมเสริมอันนี้เสริมเป็นไงบ้าง
ไม่เอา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 งอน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 
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา